สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามาเที่ยว อ่าบ้านอีตองครับ มาถึงคำนี้จังหน่อย โค้งสามร้อยโค้งสุดยอดจังสีเลยครับพี่น้อง ส่วนจะมาถึงครับยี่สิบหกกิโล ขับรถชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องไปเลยไปชมกันเลยครับ ตอนนี้กำลังลงไป ชมบรรยากาศข้างล่างนะครับ อากาศกำลังเย็นครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศบ้านอีตองนะครับ คนเยอะมาก นี่ครับรถ ตอนนี้คนกำลัง กางเต็นท์นะครับ อยู่ข้างล่างมีของกินเยอะครับ นี่ครับพี่น้อง เขาจอด เขาจอดรถไปข้างเทิงแล้วเขาก็ย่างลงมากินข้างใต้ครับ เดี๋ยวพาไป หาเมืองของกินข้างใต้ครับ นี่รถกำลังขึ้นมา ทาง ทางมานะครับสามร้อยกว่าสี่ร้อยโค้งนะครับ นี่บรรยากาศครับ นี่ร้านอาหารครับร้านอาหารที่ อีตองครับ นี่ครับคน กำลังพากันถ่ายรูปนะครับบรรยากาศกำลังได้เลย มีแม่น้ำด้วยครับ สไตล์สไตล์คล้ายๆบ้านรักไทยแต่ว่า มันจะน้อยกว่าอยู่บ้านรักไทย นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ จะมี ถนนคนเดินเหมือนแบบ อยู่เชียงคานนะครับเนี่ย แต่ไม่เยอะมาก มีเสื้อผ้าครับ ถือว่าคนก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สิบแปด มีร้านอาหารตามสั่งนะครับ อยู่บนภู เขาเรียกว่าภูไม่ใช่ดอย ร้านนี้เขาเรียกภู มีร้านขาย ของของฝาก มีร้านกาแฟ มีร้านขายเสื้อผ้าเหมือน เชียงคานนะครับ ที่แรกผมนึกว่าคนครับ ที่ไหนได้เป็นหุ่น ร้านกาแฟสดครับ ปีล็อก นี่เป็น บ้านเช่านะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปข้างในนะครับ ร้านอาหาร ร้านอาหารก็เยอะอยู่นะครับตอนนี้ คนก็เยอะครับช่วงนี้ นะครับคนเยอะ โอ้ข้างข้างในก็เป็นบ้านพักเหมือนคล้ายๆแบบเชียงคานเลย ไอ้ มีของชำ ของชำแล้วก็เป็นแบบ มีที่พัก แต่ว่ามันอยู่บน ภูไม่ใช่ดอย แต่ว่า ของไม่เยอะเท่ากับ เชียงคานนะครับ หมดแล้ว มา แต่ว่ามานอนเอาแบบบรรยากาศความเย็นเฉยๆ พอมาชมบรรยากาศนะครับ มันอินตองนี่นะครับ มันอินตองพี่น้อง สามร้อยโค้งสี่ร้อยโค้ง เดี๋ยวจะเอาโค้งให้เบิ่งครับ สุดยอดเลยส่วนจะมาถึงพี่น้อง ก็มีร้านอาหารตามสั่งพวกคาเฟ่คาเฟ่ส่วนมากนะครับ มีน้องก๋วยตุงก๋วยเตี๋ยว นี่ ซื้อที่มัดผม มาแล้ว ละอ่าที่พักก็ประมาณ หลักพันขึ้น แต่ถ้าข้างในนี้มันก็ราคามันก็อันนี้อยู่นะ โอ้ในนี้คนเยอะมากครับของขายก็เยอะครับ นี่ของขายครับพี่น้อง ตรงข้างนอกเนี่ยแค่อ๋อออเดิร์ฟ อืม นู่นนะดูคนครับ ตอนนี้เรากำลังเอาตะเกียงไปถ่ายรูปนะครับ นี่ อันนี้หนึ่งร้อยบาทได้เดี๋ยวเขาถ่ายให้เจ็ดรูปครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกัน ตัวนี้คือที่เขียนป้ายนะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำ โอ้อากาศเย็นมากเลยตอนนี้ อืม โอ้ จะมาในการ
เจอหรือยังจะให้ เขียนไป
ตรงเขียนป้ายนะครับแล้วก็ถ่ายตะเกียง มีบรรยากาศ ริมน้ำครับ โอ้ คนมาถ่ายรูปแล้วก็เขียนข้อความเยอะมากครับ นี่อีตองครับ อืม จะเป็นตะเกียงนะครับถ่ายตะเกียง นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ อืม หมูพวงครับ หมูพวงอีตองครับนี่ ไส้กรอกอันนี้ซาลาเปาครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน ลงไปริมน้ำนะครับมีปลาด้วย นี่ ปลาครับไหมนี่
ต้องมาตอนเช้าจะเห็น
นี่ครับโอ้ปลาเยอะ มองเห็นอยู่นะนี่ ปลา นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ เมื่อกี้ผมผมอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้นี่ผมอยู่ตรงนี้ ถ่ายมาทางนี้ อันนี้คือเป็นสระน้ำแต่ว่ามันไม่ใหญ่เหมือนที่อยู่บ้านรักไทยครับ
ที่บ้านไม่ใหญ่กว่านี้
อันนี้ มันมีปลา ตรงนั้นคือตรงนั้นนะคือถ่ายรูป กับอ่าอะไรนะตะเกียง
และป้ายชื่อ
แล้วก็ป้ายชื่อให้เราเขียนนะครับ ที่อีตอง โอเคครับเนี่ยผมพามาชมบรรยากาศ อันนี้นะครับ บรรยากาศริมน้ำ แต่ว่าสระมันไม่ใหญ่นะครับ อันนี้มันจะอยู่บนภู นี่ครับเปิดนอกเปิด นี่ครับ อันนี้คือเราซื้อหนึ่งร้อยบาท เขาจะให้ตะเกียงมาถ้าถ้าพวกห้าสิบเจ็ดสิบบาทมันจะ เช่า อันนี้ปลาครับ โอเคเดี๋ยว พาไปชมทางไหนต่อ หากินข้าวปะเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวตรงนี้
ตรงไหน มีอะไรกินไม่เห็นมีอะไรกิน
ร้าน อากาศกำลังเย็นครับตอนนี้อากาศ โอเคครับถ้างั้นเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ เจขอลาแล้วครับสวัสดีครับ